ตอนนี้ระวังไอ้นี่นะครับ บอกน้องๆก่อนเลยว่าถ้าเกิดเจอตัวนี้ต้องเล่นไอ้ตัวนี้ก่อนเลยพ่อมดเนี่ย
อ่า นี่เหรอกระโดดไปนู่นเลยเหรอ
นี่
อ๋อ นี่ไง เฮ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับพี่นูปและพี่ส้มจุกในช่อง DooNoob Channel นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นูปและพี่ส้มจุกด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับ มาวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Dungeon นะครับหลังจากที่หลายๆคนได้เห็นพี่นูปกับพี่ส้มจุก live stream แล้วก็ทำคลิป Minecraft Dungeon มาแล้วนะครับวันนี้เราก็เลยมาทำคลิปกันเล็กน้อยเกี่ยวกับการฟาร์มเก็บเลเวลนะเพราะว่าหลายๆคนเริ่ม รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเล่นจังเลยเกมอะไรเนี่ยแล้วสนุกจังเลยแต่เก็บเลเวลเก็บยังไงให้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวพี่นูบจะมาให้ดูแต่ว่าวิธีการของคลิปวันนี้นะครับ เราจะจำเป็นจะต้องอยู่หน้าจอด้วยนะ เดี๋ยวในอนาคตจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เราไม่ต้องอยู่หน้าจอเรานอนเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาเก็บเลเวลให้เยอะนะเราก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปแล้วตอนเก็บเลเวลเราก็ไปเปิดฟาร์มปกตินะครับ ได้ทั้งเงินได้ทั้งค่าประสบการณ์ level up ไปอย่างไว มาพี่ส้มจุก เดี๋ยวพี่นุ๊กจะให้ดูก่อนว่าอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมนะก็คืออันแรกเลยก็คือตัวนี้ครับ Wonderful Wheat เป็นหญ้าอะไรนะพี่ส้มจุกมันเป็นหญ้าที่เอาไว้ชอบเรียกเรียกกวางเรียกวัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมแกะที่อยู่ใน
แต่ในเกม ถ้าเกิดในเกมของ
เออ
Minecraft จริงๆไอ้วีดเนี่ยมันก็คือเอาไว้เลี้ยง แกะเอาไว้เลี้ยงวัว
ใช
แล้วก็มีอาจจะมีลามะอะไรเขาเรียกลามะไหมใช่ไหม
่ อ่าลามะใช่ใช่อันนี้เขาบอกว่าจะ summon ลามะออกมาเพื่อช่วยเราต่อต่อสู้กับศัตรู
อืม
คราวนี้เนี่ยอันนี้คือชิ้นแรกนะคราวนี้ชิ้นที่สองเนี่ยชิ้นที่สองมันจะเป็น
นั่นแหละ
tasty bone จะเป็นรูป ไม่รู้ว่ามันเป็น เป็นเนื้อหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ
น่องน่องไก่นะเหมือนคล้ายๆน่องไม่ใช่น่องไก่หรอกเป็นน่อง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 อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
น่องไก่เหรอ เออ อ่าเป็นเอาเป็นเอาเป็นว่าเป็นเนื้อที่ติดกระดูกนะเป็น tasty bone
เป็นเนื้อติดกระดูกเออ
แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะ summon wolf มา ช่วยเราต่อสู้ อ่าเราต้องมีสองชิ้นนี้นะ
ครับ
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีตัวสุดท้ายพระเอกของเราก็คือ Totem of Generation ซึ่งหน้าตามันเหมือนกรูดอ่ะ เหมือนใครเคยดูเรื่องอะไรนะ
ใช่
Guardian of Galaxy ป่ะ
Guardian of Galaxy ถูกต้อง
อ่า ที่มันจะมีกรูดที่มันจะเป็นเหมือนเหมือนรากไม้อ่ะแล้วมีชีวิตแต่ตัวเล็กๆกันนะ
ครับ
อ่า นี่แหละคล้ายๆนี่แหละ
ส่วนของพี่ส้มจุกของพี่ส้มจุกเนี่ยก็จะมี มีกรูดเหมือนกัน แล้วก็มีไอ้น่องไอ้ไอ้เนื้อนี่เหมือนกัน
อ่า
แต่เนี้ยส่วนลาม่าเนี่ยพี่พี่ส้มจุกไม่มีพี่ส้มจุกเลยใช้เป็นรังผึ้งครับจะเสกเป็นเป็นผึ้งแทน
โอเค
ก็จะก็จะเป็นผึ้งเอ่อออกมาสามตัวเนาะ
มาเดี๋ยวเราไปกันเลย
ต้องมาช่วยกัน
เราไปดูแผนที่ที่เราจะต้องไปนะ
ไปครับ
แผนที่ที่ต้องทำภารกิจการฟาร์มตัวนี้ก็คือชื่อว่า Pumpkin Pasture นะครับ
อ่าฮะ
อ่า แต่คราวนี้เนี่ยมันมีเลเวล หก เจ็ด นะครับ ซึ่งเราไปได้นะ แต่ว่ามันโหดเกินไปในการฟาร์มที่เราแบบจะฟาร์มเก็บเรื่อยๆเนี่ย ก็ต้องให้มันหย่อนลงจากเลเวลนิดนึง เห็นไหมแล้ว command power ยี่สิบเจ็ด แต่ว่า team power เราอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เนาะ ดังนั้นเราก็เอาเอาหย่อนหย่อนลงไปเหลือสิบหกแล้วกัน
แต่จริงๆ แต่จริงๆแต่จริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเราฟาร์มแบบช่วยกันนะนะพี่ต้องจุกว่าไปไปอันบนสุดเลย
อ่า อ่ะ ในกรณีที่เรามา
ไปสุดเลย
ในกรณีที่เรามากันสองคนน่ะ
อืมมาด้วยกันอ่ะ
มาด้วยกันน่ะ ก็เอาแบบตึงๆมือหน่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่มาคนเดียว
ใช่ครับ
แล้วต้องการจะ non เอ เอฟ เค ซึ่งจะเป็นคลิปต่อไปเนี่ย ก็ต้องให้ต่ำกว่าระดับที่เรามี power อยู่สัก สักพอสมควรทีเดียวนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาสองคนเนี่ย
อ่าฮะ
เอาระดับหกแล้วกันนะ กำลังสวยงาม
เจ็ดเลยเจ็ดเลยเจ็ดเลยเจ็ดไหวอยู่
เจ็ดเลยเหรอ อ่ะ โอเคจะเห็นได้ว่า
ไหวสบายสบาย
เขามีความต้องการ power สามสิบสาม แต่ว่า team power เราอยู่ที่
ครับ
สามสิบเจ็ด นะ อ่ะ เรามาลองกันนะครับ
ใช่
ไปเลย
แล้วของแล้วพี่ส้มจุกเองก็สามสิบสี่แล้ว
โอเค
น่าจะไหวอยู่แล้วครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะผ่านไปได้ฉลุยไหมนะครับ สำหรับแมตช์นี้ก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายเกี่ยวกับตรง
ผมบอกสมบัติอะไรไม่ต้องครับเดินเราต้องการ
อ่า ใช่ คือภารกิจนี้เราต้องการที่จะมา
ฟาร์มเลเวลนะครับ
ฟาร์มนะ ซึ่งตรงเนี้ย
เราก็
ตอนที่เราเดินไปนะพี่ต้องจุกเรายังไม่จำเป็นจะต้องใส่ของที่ตามที่พูดไว้ช่วงต้นน่ะ เราเอาของตามที่เราต้องการที่จะลุยไปก่อน แล้วพอไปถึงตำแหน่งที่เราจะฟาร์มเนี่ยค่อยเปลี่ยน
ได้ครับแต่จริงๆเราก็ไม่ใช้ทำอะไรอยู่แล้วเราก็เป็น main อย่างนี้อยู่แล้วแหละ
เออ ในกรณีที
อย่างที่อย่างที่เราเป็นกันเนี่ยต้องบอกน้องๆก่อนว่าพี่จุกจะเล่นสายเป็นนักธนูนะครับไปยิงทางไกลพี่นูบเนี่ยเห็นใส่ชุด
่
mage ก็จริงแต่ว่าจริงๆเป็นสายบู๊นะ
อ่า ตอนนี้ไม่สายโบ
เป็นไนท์นะเป็นสายประชิดประชิดตัวพี่จุกจะยิงอยู่ไกลๆก็เลยต้องจะสังเกตดูว่าเออเราจะแยกกันทำงาน
อ่า ไป
เป่งๆแล้ว
อ้าว ผิดทางมาทางนู้น
อ้อมได้เหมือนกันตรงนี้ไม่เป็นไรแต่พี่ตรงเนี้ยพี่พี่นุ๊กไปไหนก็มาแล้วตรงเนี้ยมันจะมีนี่นะไม่รู้พี่นุ๊กจะรู้ว่าเคยเคย
โอเค อ่า secret เหรอ แต่ขอไปดูหน่อยสิ
ใช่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 เดี๋ยวนะ
มาไหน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 ขอไปดูหน่อย
อืม เอ่อขอดูก่อนนะว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่ายังไม่ได้กดแผนที่ดูเลยแต่แต่น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวมันมีที่หนึ่งตรงตรงเรือ เดี๋ยวพาไปโดดดู
เอ่อตรงตรงเรือก็มีหนึ่งใช่ไหม
อ่า
แต่ตรงนี้ก็มีหนึ่งอันที่เราเคยมาแล้วไม่เจออะตอนนี้ระวังไอ้นี่นะครับบอกน้องๆก่อนเลยว่าถ้าเกิดเจอตัวนี้ต้องเล่นไอ้ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อมดเนี่ย
อ่า
อ้าวธนูหมดแล้วจ้า
เราก็ไปฟาร์มกันข้างหน้าธนู
ครับ ตรงนี้น่าจะมี
โอ้โหเพียบนะครับ
ไม่มีลูกนูจ้าจ้าแต่ไม่เป็นไร ต้องไปข้างหน้าพี่นุ๊กไม่ใช่ตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวขอดูแมปก่อนจะเห็น อ่า ข้างหน้าต้องไป
อ่านี่ไงลูกนูมาหยิบสิ
ไหนจ๊ะ โอเค เอา
พี่นุ๊กจะเห็นว่าของมันตกอยู่ตรงตรงไหนสักที่หนึ่ง มันค่อนข้างตึงมือนะสำหรับเลเวลที่ ใกล้กันกับเราเกินไป
ตรงนี้โดดได้ ไม่ถ้าไม่โดดตรงนี้ก็มาตรงนี้ครับพี่นุ๊กเดินได้ตรงนี้ ถ้าไม่อยากโดดนะก็เดินตรงนี้เลย มันจะให้ย้อนกลับไปได้ไหม ตรงนี้เดินไปได้ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรเดินมามามาตรงนี้
ฮะ อ่ะ
อ่ะให้พี่นุ๊ก โชว์สเต็ปตายอีกรอบ
นี่เหรอกระโดดไปนู่นเลยเหรอ
นี่
อ๋อ นี่ไง เฮ้ยอย่าตกไปนะ โอ้โหแต่ว่าได้เป็นระดับคอมมอนนะ
ครับแล้วออกนี่ครับกลับที่เดิมไม่ได้ไม่ต้องกลับทางนี้ ไม่ต้องเดินตรงนี้แล้วเดินมานี่
โอเค
วันนี้เราได้ secret อย่างแรกลองดู
เราได้ซีเก็ต
สองทับสามนะ
สองทับสามละ
จำได้ไหมที่เราหากันไม่เจอด่านนี้บอกว่าหายากจังเลยอ่ะ
อ่าใช่เฮ้ย
นี่แหละครับ
ระวังระวังระวังมีพ่อมด
เดี๋ยวเราไปเคลียร์ให้เพราะว่าลูกเคลียร์ตรงนี้ไป
แต่พี่นุ๊ก นี่ พี่นุ๊กเคลียร์แล้วครับ
เพราะว่าน่าอยู่แถวนี้เพราะว่าชอบอยู่กัน
เฮ้ยระวัง
อ่า มันอยู่ไหนพ่อมด มันชอบอยู่ด้านหลัง นี่ไง นี่ยังไง หายัง
ตายหมดแล้วมั้ง ตรงนี้ก็
ด้านหลังครับ โอ้เกือบเกือบ
โอ้โหบานเลยตรงนี้
เกือบเกือบ
ตอนนี้พี่นุ๊กก็มีธนูดีๆนะ ที่มันสามารถที่จะกระเด้งไปกระเด้งมาเพื่อที่เราจะได้ปลอดภัย ไปไป ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะไป โอเค กด เอ็ม เพื่อดูแผนที่นะตอนนี้พี่นุ๊กก็อยู่ตรงนี้ เราก็จะว้าไปหาพี่ส้มจุกกันปึ๊บ แวบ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  ปึ๊บ อ่ามาช่วยกันเรียบร้อยนะครับ โอ้ต้องไปฆ่า merchant ก่อนถ้างั้น นี่ตรงนี้ ไม่งั้นมันจะอึดจะถึกเกินไปนะ อ่า พอมันตายหมดคราวนี้ก็อะไรก็ง่ายดายไปหมด
นี่โหอยู่คนเดียวเล่นยากมากเลยเพราะว่า
โอเค
คนจะหายตัว พ่อมดเหรอมันเป็นพ่อมดปะ
ใช่ มันเป็น มันเขาเรียก Enchanter ก็คือ
Enchanter มันจะมันจะใช้ใช้
ใช่ ใช้เวทมนต์ในการที่แบบว่าเสกให้คนอื่นเก่งขึ้น ให้ monster ตัวอื่นเก่งขึ้นอ่ะ
ให้ตัวที่เรา summon เรียกมาเหมือนกันใช้ที่เรา
เออ
เชื่อไหมว่าไอ้ skill เนี้ยมันมีนะพี่นุ๊ก skill เนี้ยมันจะมีตอนไหนรู้ไหมตอนที่เราไปขึ้น tower อะ แล้วของมัน
อ่า
drop มานะมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะเป็นรูปสมุดอย่างนี้แหละ แล้วพอเราใช้ปุ๊บนะสมมุติว่าพี่นุ๊กพี่นุ๊ก เสกไอหมามาใช่ไหม แล้วใช้สมุดปุ๊บนะ
โอเค
โหยังเก่งเลยอ่ะ
อืม
แล้วคราวนี้มันจะมีเอ่อตอนที่พี่น้ำจุกไปลุยไอ้ tower นะ ก็ ก็ได้นี้ได้ตัว golem มาแล้วพอเสกไอ้ตัวนี้มานะโห golem อย่างเก่งเลยอ่ะ
อืม อ่ะ เรา เราถึงตำแหน่งแล้วนะ
เอาละ ถึงจุด จุดถ้ายังนี่ยังยังยังขึ้นอีก
คือตำแหน่งนี้เนี่ย ยังยังยัง มันจะมีประตูก่อนอันนึง
ยังยังยัง อ่าใช่อันนี้ต้องผ่านบอสเล็กก่อน
เนี่ย เราต้อง
ต้องผ่านบอสเล็กไม่ให้ได้ก่อนใช่ใช่
อ่า แต่เรายังไม่เข้าไปข้างในนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ปักก่อนเลย
อ่า แล้วพี่นุก็จะปัดต่อให้นะครับ ปัดต่อให้เลยนะครับ
ไอ้ทำไมเหมือน เหมือนเหมือนโซมันไม่ต้องใช้เลยเหรอพี่ส้มจุกอ่ะพี่ใส่ใส่ของอะไรวะ
อ๋อ กรูด กรูดไม่ใช้โซครับ
โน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 หมายความว่า ไม่มีโซขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่มีโซขึ้นแสดงว่าเราไม่ได้ใส่ของที่ต้องใช้โซไง ใช่ไหม
โนนะต้องใช้ดิลองพึ่งต้องใช้ไหม
รังผึ้งไม่ใช้
ไอหมาก็ไม่ต้องใช้
หมาก็ไม่ต้องใช้ คือถ้าตัวไหนใช้ตัวไหนใช้มันจะมีมันจะมีรูปโซอยู่ทางด้านมุมขวาบนของ
กูก็ไม่ต้องใช้อ๋อเออใช่ ตรงมุมขวาบนใช่ไหม
ตัว artifact ใช่ครับ
มีหน้าอะไรเงี้ยสบายเลยไม่ต้องเก็บโซก็ได้
อ่า ใช่แล้ว คราวนี้เราก็จะเอาของที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ เราจะขึ้นไปเล่นแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่แหละ ตำแหน่งนี้นะ มันจะมีสวิตช์อยู่ซ้ายขวานะครับ แต่เราไม่ต้องกดปิดสวิตช์นะ จำไว้ว่าถ้าเราไม่กดปิดสวิตช์เนี่ย มันจะเกิดเรื่อยๆนะครับ monster เนี่ย มันจะมีสวิตช์อยู่ซ้ายขวาเนี่ย จะพามาดูตรงเนี้ย ไม่ต้องกดนะ ปล่อยมันไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย
พี่นุ๊ก พี่นุ๊กก็ลองลองเปิดโชว์ให้น้องๆดูก่อนว่าตอนนี้พี่นุ๊กเลเวลเท่าไหร่
ครับผม
แล้วลองดูว่ามันขึ้นไวขนาดไหนตรงนี้ดีไหม
อ่า
แล้วเรามาจับเวลากัน
อ่ะ เดี๋ยวเราปล่อยตรงตรงกลางนี่กันนะครับ แล้วก็พี่นุก็จะปล่อยหมาปล่อยลามะออกไปนะครับ แล้วพี่นุก็จะช่วยด้วย
แล้วถ้าเกิดเราใช้กรุ๊ปเนี่ย
อ่ะ ตรงนี้ดูนะ
พอ
เลเวลอยู่ตรงนี้
เวลาลามะมันเลิกไอเขาเรียกว่าพลังลดเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ฮิวให้มันได้เนาะ
ฮิวได้ เรา เราสามารถใช้ตรงนี้ฮิวได้ เนี่ยเล่นสองคนทำแค่นี้ครับ ยิงธนูช่วยแค่นั้นเอง บางทีไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำ ถ้าเกิดมีสองคนก็จะมีลาสองตัว แล้วก็หมาสองตัว แล้วก็ช่วยกันฮิวนะครับ ก็คือจบเลย คนหนึ่งเอียงไปทางข้างนี้หน่อยหนึ่ง อีกคนหนึ่งเอียงไปทางข้างนู้นนะครับ แต่ในกรณี
แล้วก็ อย่ามึนไปกด
อย่าไปกดสวิตช์ใช่
สวิตช์เหมือนพี่ส้มจุกนะ <laughs> เล่นไปนานแล้วมึน
เนี่ย น่ะ พี่ส้มจุกอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ พี่นุ๊กอยู่ฝั่งนี้
ได้ครับได้
เนี่ย แค่เนี้ย
นอกจากที่เรานอกจากที่ได้เราจะได้เลเวลด้วยเนี่ยสังเกตดูไหมครับว่าจะมีของ drop ด้วยนะ
มี มีของดอกเพียบเลย
ใช่แล้วเราก็จะได้ของ drop ด้วย
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากพี่นุ๊กกับพี่ส้มจุกปล่อยไว้สักพักหนึ่งมันจะเป็นยังไง มา ก็ตอนนี้ฟาร์มผ่านไปได้ประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะ ก็ได้มาเลเวลหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีของหล่นเต็มเลย เดี๋ยวเรามาเดินไล่ดูกันว่าพี่นุ๊กจะเก็บดีไหม อ่า เนี่ย ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เราต้องมากับเพื่อนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เวอร์ชันที่เราจะไม่เฝ้าเลย อันนี้เราจะเป็นจะต้องเฝ้าดูก่อนนะ อ่า มีธนูด้วย เห็นไหม มีชุดเกราะด้วย ซึ่งเราสามารถเอาของพวกนี้ไป ไปบดนะ จนได้เหรียญไอ้มาเล่ามาแทน
โอ้ยทำไมมันตายเลยทีเดียวมันวิ่งมาระเบิดเลยอ่ะ
อ้าว
แปลกจังเลยวันนี้สองทีแล้ว
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มเลเวลแบบง่ายๆ ไวๆนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามดูนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกม Minecraft Dungeon นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่ส้มจุกกับพี่นูปก็ขอลากับทริคสั้นๆ วันนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ รับรองสนุกแน่นอน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ